สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์คุณหางแต่วันที่ 16 มีนาคมถึง 31 มีนาคม 2567 นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเรามาอ่านดวงของท่านด้วยไพ่ Oracle ชุดคู่บุญค่ะ พลังงานไพ่ของท่านนะคะตัวตนของท่านได้ไพ่ ลงมือทำค่ะความขยันนะคะกำลังแบบมุ่งมั่น ขยันขันแข็งแหละค่ะไพ่ใบนี้ในเรื่องของการทำมาหากินเนาะในการทำงานนะคะ แบบลุยเต็มที่ทำเต็มที่ นะคะ ความขยันความมุ่งมั่นจึงก่อเกิดความสำเร็จค่ะรูปองค์พระพิฆเนศในตำแหน่งการเงินพื้นที่แห่งปัญญาความคิดความเฉลียวฉลาดของท่านนะคะท่านทำอะไรเนี่ยนะคะในเมื่อเราทำด้วยเขาเรียกว่า ความสามารถมี การ วางแผนในเรื่องของผลงานนี่จะต้องออกมา มันถูกใจลูกค้าอาจารย์มองงั้นเลยนะคะ การทำแบบ ด้วยความตั้งใจไม่ได้แบบ ทำสักว่าให้มันเสร็จไม่ใช่นะคะแต่เป็นการใส่ใจทุกรายละเอียดของงาน นะจึงออกมาดีจึงมีผลงานทำให้เป็นที่ชื่นชม ของลูกค้านั่นเองสินค้าของท่านจึงจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าได้นะคะในตำแหน่งสหชาเป็นไพ่ บอกว่ากำหนดเองนะคะเพราะฉะนั้นในการคอนแทคติดต่องานในการเลือก งานเนี่ยท่านจะเป็นคนเลือกเองกำหนดเองกำหนดราคาเอง กำหนดเป้าหมายกำหนด นโยบายในเรื่องของ ผลประโยชน์ที่เราควรจะได้รับส่วนแบ่งหรือรายได้อะไรยังไงอาจารย์มองว่าชาวมีนสามารถที่จะจัดการได้นะคะในตำแหน่งพันธุที่อยู่อาศัยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บ้านด้วยนะคะเป็นภาพอาจจะเหมือนกับรูป เทวดาก็ได้นะคะและไพ่บอกว่ากุญแจชีวิตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะมีเหมือนรหัสหรือมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ตามที่ เหมือนช่วยให้ท่านมองเห็นทางออกกุญแจคือสิ่งที่จะต้องไขปัญหาได้นั่นเองนะคะ ไพ่บอกต้องมนต์สะกดนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า ท่านเนี่ย อยู่ในตำแหน่งบุตตะด้วยเป็นความมีเสน่ห์ของท่านพูดอะไรเป็นเงินเป็นทองพูดแล้วคนเขา เขาหลงเสน่ห์อ่ะเหมือนสาลิกาลิ้นทองอ่ะเนี่ยการไปลงสาลิกาลิ้นทองอ่ะที่ลิ้นเนี่ยในภาพนะคะมันไม่ได้แปลถึงว่าท่านไปลงนะท่านอาจจะมีเป็นคนมีเสน่ห์ในการเจรจาการพูดคุยนะคะจึงทำอะไรสำเร็จง่ายกว่าคนอื่นได้นะคะในตำแหน่งอริศัตรูปัญหาอุปสรรคอ่ะ จากไพ่วันนี้จะบอกว่าศัตรูเปลี่ยนเป็นมิตรค่ะท่านจะไม่ได้มีศัตรูที่แบบจะต้องเป็นศัตรูถาวรกันอย่างนั้นไม่ใช่นะอาจจะมีช่วงหนึ่งที่มีขัดแย้งผลประโยชน์ด้วยนี่นั่นแต่ก็มีการเคลียร์และปรับความเข้าใจกันได้หรือแปลว่าศัตรูก็กลายมาเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะในตำแหน่งความรักนะคะเป็นภาพพื้นที่โบราณนะคะ อาจจะแปลความรักว่าท่านก็อยู่กันจนแก่เฒ่านั่นแหละค่ะไพ่อย่างเงี้ยนะคะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรก็ได้นะ หรือใครโสดก็แปลว่าจะมีความรักดีๆเข้ามา เป็นเหมือนคู่กันอยู่แล้วเราจะเห็นไพ่ใบนี้เป็นรูปองค์ยักษ์นะคะยักษ์วัดโพยักษ์วัดแจ้งที่เราเห็นที่ วัดพระแก้วนะคะแบบนั้นก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะพื้นที่แห่งความมั่งคั่งอยู่ในตำแหน่งสุขภาพแปลว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ ไพ่ผู้ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง สุภะเนี่ยองค์พระพรหมท่านก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะดูแลจริงๆนะคะหรือตำแหน่งนี้ ท่านเป็นคนจิตใจดีงามค่ะชาวมีน ท่านเป็นคนดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นหรือยึดในเรื่องของ ศีลธรรมคุณธรรม ท่านจึงได้ดีเพราะ ความดีของท่านนะคะและผู้ใหญ่ก็สนับสนุนเป็นอย่างดีการงานอาจจะมีเรื่องแก้ไขงานบางอย่างแบบ กระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวแต่ท่านก็จัดการมันได้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรเข้ามาก็ตามท่านจะสามารถจัดการมันได้เป็นการโชว์ฝีมือแสดงความสามารถให้ประจักษ์อีกต่างหากเวลามันมีปัญหาแล้วเราแก้ได้เนี่ยนะคะ คนเขาก็จะเห็นในความสามารถหัวหน้าเจ้านายก็จะเห็นประสิทธิภาพการทำงานถ้างานมันเฉยๆเหนื่อยๆนิ่งๆมันไม่ได้มีความแอคทีฟมันไม่ได้มีการแก้ปัญหาอะไรเลยมันไม่มีผลงานค่ะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอะไรเข้ามาให้เราได้แก้คนเขาจะได้รู้ว่าเรามีความสามารถมีฝีมือนะคะตำแหน่งโชคลาภได้มหาเสน่ห์ค่ะเป็นรูปพระแม่นางกวัก นะคะท่านก็จะมีโชคลาภขอพรได้อย่างเงี้ยนะคะหรือแปลว่ากวักเงินกวักทองเข้ามาก็ได้นะขอพรกับเจ้าแม่นางกวักหรือท่านก็บูชาพระแม่นางกวักได้นะตำแหน่งสรุปท่านมีเซนส์พิเศษเป็นคนมีลางสังหรณ์แม่นได้ นะคะมีสัมผัสพิเศษนะคะอันนี้ก็ช่วยท่านได้อย่างหนึ่งนะคนเราจะมีเซนส์อะไรแปลกๆจะ เหมือนจะบอกตัวเองได้ว่า อะไรควรทำไม่ควรทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงนะจะมีอะไรเตือนท่านให้รู้ตัวนั่นเองนะคะโอเคค่ะต่อด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ พลังงานไพ่ทาโร่นะคะ ขึ้นไพ่ เด็กถือไม้นะคะ แล้วก็ไพ่ The Hermit นะคะอาจารย์มองว่า จะมีการไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมขึ้นก็ได้ หรือบางท่านมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศ ไปทำงานต่างประเทศ มีเกณฑ์ทำเรื่องเอกสารผ่าน นะคะ หรือ ลูกท่านไปเรียนต่างประเทศก็ได้บางท่านก็ไปอเมริกาก็มีเนาะ ดวงขึ้นประมาณนั้นไปแล้วก็สำเร็จนะคะเดินเรื่องวีซ่าผ่านแน่นอนแบบนี้โอ้ยิ่งมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเนาะ Judgment การประกาศข่าวดีนะคะ เรื่องดีๆจะมีเข้ามาไม่ว่าท่านรออะไรรอเรื่องของ ถ้าใครมีเรื่องการเดินเรื่องเอกสารหรือเรื่องคดีความฟ้องร้องอะไรก็ตาม5ดาบคือชนะคู่แข่งค่ะนะคะ5เหรียญเนี่ยมันแปลว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ไม่ คือวางตัวดีอ่ะไม่อะไรนะไม่ข่มคนอื่นก็ได้ด้วยไพ่นะคะแล้วก็ถ้าพูดในเรื่องของการเงินถ้าการเงินตอนเนี้ยอาจจะมีปัญหาแต่เร็วๆเนี้ยมันจะมีงานดีๆเข้ามาเงินเนี่ยไหลเข้ามาทำให้ท่านแก้ปัญหาได้หมดติดขัดอะไรสองไม้ก็มีทางออกเห็นแสงแดดแสงพระอาทิตย์ฉายแสงเข้ามาเพราะว่าอะไรท่านเป็นคนฉลาดมีความสามารถนะคะ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยคนแบบโอ้โหเก่งมากๆไหวพริบปฏิภาณนะคะราชาถ้วยนั่งบัลลังก์นะคะความยิ่งใหญ่เลยค่ะสำหรับชาวมีนนะคะขอไพ่สรุปอีก5ใบเนี่ยเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอัศวินเหรียญนะคะแต่งานเนี่ยมันก็มีบ้างแหละที่ต้องแก้ไขในเรื่องทีมงานทีมเวิร์กที่อาจจะมีปัญหาหรือบางทีถ้าท่านเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยถ้าใครแบบ ท่านเห็นแล้วว่าเป็นอุปสรรคกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าของธุรกิจท่านท่านก็เหมือนตัดสินใจได้รวดเร็วแก้ปัญหา คือให้ออกก็ให้ออกไปเลยคือท่านมีความเด็ดขาดในการแก้ไขปัญหามากไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือว่าเป็นงานในองค์กรที่ท่านได้รับมอบหมายมาท่านจะเป็นคนกล้าตัดสินใจนะคะจะไม่ได้แบบว่าอุ้ยต้องรอฟังคนโน้นคนนี้แต่ท่านจะใช้ความคิดความอ่านของท่านรู้ว่าอะไรควรจัดการแบบไหนและท่านก็ทำได้ดีซะด้วยเพราะเป็น3ไม้กับ4ไม้เป็นที่ยอมรับนั่นเองนะคะหรือถ้าเป็นความรักเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันมีบ้างมีปากมีเสียงมี คำพูดมีความไม่เข้าใจกันแต่แล้วก็ให้อภัยกันได้คนเรามันก็จะมีช่วงที่อาจจะมี เรื่องที่ต้องวิวาทะหรือคำพูดเพื่อให้มัน ตกลงกันได้ในสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับคนสองคนก็อยู่ร่วมกันได้นั่นเองนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ